ก็มีคนอยากรู้นะว่าแอดทำอะไรนะ <laughs> ก็ทุกวันนี้แอดก็เป็น ผู้ผลิต อุปกรณ์ควบคุมการทำงานของ Daylight รถยนต์นะครับผมก็มีหลากหลายมากนะครับ ที่จำหน่ายในทุกวันนี้ นะแล้วก็ที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยก็คือหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่สรรสร้างจากโต๊ะทำงานตัวนี้นะครับ ก็ผลิตโดยคนไทยนะ ก็นั่งพูดอยู่เนี่ยเป็นคนทำเองนะครับอันนี้เป็นของรุ่น Nissan March นะครับผมไอตัวนี้นะเป็นกล่องแทนกล่องของแท้ติดรถหรืออะไรจากศูนย์นะซึ่งจะมีความทนทานมากกว่านะครับ มีความทนทานมากกว่าไอตัวควบคุมของศูนย์หรือของติดรถนะ ทุกคนคงเห็น Nissan March นะครับที่ Daylight เป็นรูปตัว V ซ้ายขวานะ ก็ตามรูปเลยนะครับ ก็การเสียของมันเนี่ยเข้าใจว่ามันจะเสียทุกคันเลยนะครับ เพราะว่าที่ผลิตจำหน่ายไปแล้วนี่ก็เป็น 1,000 กล่องแล้วนะครับ1กล่องนี่1กล่องสำหรับ1คันนะครับ ก็อาการเสียของตัวเดิมติดรถนะครับ มันจะมีทั้งดับข้างเดียวดับ2ข้างรวมถึงการช็อตทำให้ฟิวส์ขาดนะ ตำแหน่งฟิวส์ถ้าหากว่าอาการฟิวส์ขาดเนี่ยมันจะขึ้นแสดงโค้ดไฟแสดง โค้ดอะไรต่างๆรวมถึงเข็มไมล์ไม่ขึ้นอะไรพวกนี้นะครับก็ตำแหน่งฟิวส์เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ ในวงสีเหลืองนะครับ ก็เปลี่ยนถ้าหากว่ามีกรณีจะขึ้นโค้ดนะ ตัวฟิวส์มันเนี่ยตัวฟิวส์เดี๋ยวให้ดูฟิวส์ ตัวฟิวส์มันเนี่ยถ้าหากว่ามองเผินๆเนี่ยมองเผินๆนี่มันเหมือนกับ ไม่เป็นอะไรนะ มันมองดูแล้วเหมือนมันไม่ขาดนะครับฟิวส์แบบนี้ นี่นะ แต่ว่ามันขาดนะครับ นี่นะ ให้เปลี่ยนนะครับถ้าหากว่ามันขึ้นโค้ดอะไรต่างๆนะครับแล้วก็กล่องของเราเนี่ยกล่องของผมเนี่ยก็จะมีทั้งการทำงานปกติ ก็คือ เหมือนเดิมของติดรถเลยเปิดไฟหรี่แล้ว Daylight ดับนะครับส่วนที่เป็น option เสริมที่ผมทำขึ้นมาเองนะตัวนี้ ลดแสงเมื่อเปิดไฟหน้านะครับ ก็คือเวลาเปิดไฟหรี่ปั๊บเนี่ยแสง Daylight ก็จะ drop ลงไป ลดความเข้มข้นของแสงลงไป 50% เป็นรูปตัว V สวยๆตอนกลางคืนเหมือนกับในรูปเลยนะ ครับ นี่นะ ทำไมคิดว่าผมขายไปแล้วประมาณ 1,000 คันนะ ก็ทุกครั้งที่ทำกล่องตัวเนี้ย ทำกล่องตัวนี้นะครับตัวปลั๊กเนี่ยมันจะเหลือปลั๊กตัวนี้1ตัว นี่นะ ก็คือ1ตัว <laughs> 1ตัวต่อ1กล่องที่เหลือนะครับแล้วก็จะให้ดูนะ นี่นะครับที่เก็บสะสมไว้ก็ทำมาแล้วประมาณ4ปีนะครับผมเพราะว่ารถNissan March นี่รุ่นDaylight รูปตัว V เนี่ย มันจะ มีตั้งแต่ปี 2018 นะครับนี่ ทุกครั้งทำ1กล่องก็จะเก็บนะครับนี่นะ ก็คือเต็มกล่องเลยตอนเนี้ยนี่นะ ใช่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะ นี่ ก็คือ1ตัวต่อ1กล่อง นะครับต่อ1คันเนี่ย ก็ประมาณ 1,000 คันแล้วที่จำหน่ายไป นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็กำลังทาผลิตส่งให้กับศูนย์บริการนะครับ อันนี้เป็นศูนย์บริการนิสสันอยู่ที่นนทบุรีนะครับชื่อโกศลนะครับ โกศลออโต้เซอร์วิสจำกัดนะครับผมตัวนี้นะ ลูกค้าสามารถนำรถเข้าไปที่ศูนย์ของคุณโกศลได้เลยนะตัวนี้ ก็ ผลิตภัณฑ์เหมือนกันกับที่ผมในจำหน่ายใน Shopee Lazada นะครับ นี่นะ ก็เป็นปลั๊กแท้ตรงรุ่นเลยนะลูกค้าที่ไม่สามารถที่ไปศูนย์บริการได้นะศูนย์บริการของคุณโกศลนะที่เดียวนะศูนย์บริการนิสสันอยู่ที่นนทบุรีนะครับ ที่รับกล่องของผมเนี่ยไป บริการให้กับลูกค้านะครับอันนี้เป็นปลั๊กแท้ตรงรุ่นเลยนะเนี่ยลูกค้าแค่ถอดกล่องเดิมออกนะครับถอดปลั๊กกล่องเดิมออกแล้วก็ เอาปลั๊ก ของกล่องของเราเนี่ยเสียบแทนเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จำไว้ว่า Daylight Nissan March ที่เป็นรูปตัว V นะ ไม่เสียนะครับไม่เสียเลยนะครับ ก็ สำหรับกล่องรุ่นนี้ผมจะบอกไว้อีก อย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีของนิสสันอเมร่าด้วยนะครับ นิสสันอเมร่าที่ใช้กล่องเป็นแบบนี้นะที่มีหัวปลั๊กเป็นแบบนี้นะ อาการเหมือนกัน <laughs> อยากจะบอกว่าอาการเหมือนกันนะครับ สำหรับการรับประกันของผมนะการรับประกันของผมเนี่ยถ้าหากว่าเสียเนี่ยสามารถติดต่อโดยตรงเพื่อเคลมตัวใหม่ได้นะครับ ก็ อายุรับประกันนี่ไม่มีกำหนดนะสำหรับ ผลิตภัณฑ์ ของผมนะครับผม ก็คือถ้าหากว่ามีการเสียส่งตัวเก่ากลับมาเปลี่ยนตัวใหม่กลับไปได้เลยนะแต่เท่าที่จำหน่ายมาตลอด4ปีเนี่ยเพิ่งมี3เคสเองนะเป็นการผิดพลาดเกี่ยวกับ การเชื่อมต่อภายในกล่องนะครับผม นี่นะ ก็รับประกันกับผลิตภัณฑ์ราคาแค่นี้นะเป็นราคาอยู่ ประมาณ1ใน4ของราคาของที่เขาจำหน่ายของแท้นะครับ นี่นะมั่นใจได้เลยนะครับนี่นะ นี่แล้วก็เรายังมีผลิตภัณฑ์ใน ในรุ่นอื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วก็ขอแจ้งอีกทีหนึ่ง DIY Resistor Lighting นะครับ เปลี่ยนมาจากชื่อเดิมซึ่งชื่อ DIY Review นะครับผม นี่นะ เข้าใจชื่อจำชื่อผลิตภัณฑ์ไว้นะ DIY Resistor Lighting นะครับ ก็คำค้นหาใน Shopee Lazada นะ ก็คือกล่องควบคุม Daylight Nissan March นะครับสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจกล่องควบคุม Daylight แบบอื่นแบบทั่วไปนะ ก็คำค้นหาก็คือกล่องควบคุม Daylight นะครับ ก็สามารถค้นหากันได้นะ ถ้ายังไงแล้วก็ อุดหนุนกันหน่อยนะครับ <laughs> ก็ไม่ค่อยโปรโมทเท่าไหร่นะ เพราะว่ากลัวผลิตไม่ทันนะครับ เพราะทุกวันนี้โอ้โหทำคนเดียวนะ โอเค ขอบคุณครับ